สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมโขดนะคะ โขดของกวักมรกต วันนี้เราจะปลูกแบบโชว์โขด แล้วก็จะมีสองโขดอยู่ในถางเดียวกันนะคะ ดูนี่ โขดนี้ โขดนี้คือกวักเขียวค่ะ นี่ค่ะ นี่ต้นเขานะ เป็นกวักสีเขียว กวักมรกตเขียว โขดนี้เลี้ยงมาประมาณครึ่งปีแล้วนะคะนะส่วนอีกโขดหนึ่งนี่ นี่ โขดนี้ กวักดำค่ะ เป็นกวักดำ อันนี้คือแม่เขา ต้นแม่ของของของเดิมนะคะ หน่อเดิม ใบดำกริบเลยนะคะ อันนี้คือหน่อ หน่อใหม่ หน่อใหม่ของกวักดำ แลจะด่างด้วยนะคะเนี่ย เนี่ยใบมันจะลายลาย จะด่างนะคะเนี่ย ออกด่างเลยนะ แม่เขาจะดำกริบ แล้วเราเอามาไว้ด้วยกัน นี่ค่ะ เอามาปลูกด้วยกัน เผื่อว่าเขาจะมีอะไรกัน แล้วเกิดหน่อใหม่มาเป็นกวักมรกตด่าง ไม่รู้ว่าจะเขียวด่าง หรือว่าดำด่างล่ะคะ อันนี้เราจะรอลุ้น เราจะรอลุ้น เราเอามามาไว้ด้วยกันค่ะ อยู่ในถังเดียวกันเลยค่ะ นี่ เหมือนเอาหนุ่มสาวมาไว้ห้องเดียวกันน่ะ มันต้องมีสักหน่อเลยเนาะ ที่จะงอกออกมาแล้วเป็น เป็นด่างนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นตอนต่อไปนะ ว่ามันจะเป็นกวักด่าง เขียวด่าง หรือว่าดำด่างนะคะ ลองดูต้นแม่เขานะคะ เนี่ยต้นแม่เขาดำกริบเลยนะคะ อันนี้มันด่างแล้วเพราะว่าก่อนที่จะมาลงกระถางเนี้ย เราปลูกไว้ในถางดำ ซึ่ง ซึ่งมีภูด่างอยู่ด้วย แบบนี้ค่ะ แบบนี้ อันนี้เราก็ปลูกไว้ในถางที่มีภูงาช้างเป็น เป็นไม้ด่าง เอาไว้ในถางเขานะคะ อันนี้เราก็ปลูกโชโขดเหมือนกัน นอกจากมีภูงาช้างด่างแล้ว ก็ยังมีสามกษัตริย์ใบด่าง อยู่ในถางเดียวกันเลยค่ะ นี่ไง นี่ นี่โขดเขา โขดเขาจะเป็นสองชั้น สวยเก๋ แล้วเกิดหน่อใหม่แล้ว นี่ค่ะ นี่หน่อใหม่เขา นี่หน่อเขา อันเนี้ยดูจะไม่ด่างหรอก เพราะว่าใบมันจะเขียว เขียว เขียวปริ๊ด เขียวสด อันนี้ แล้วก็จะเริ่มดำ เนี่ยเขาก็จะมาเป็นใบดำเหมือนแม่เขานี่ค่ะ แม่เขาดำคลิปนะคะ ส่วนหน่อใหม่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อใหม่นี้ นี่ ออกด่างๆนิดนึง ออกแดงๆ เดี๋ยวดูก่อน รอดูก่อนว่าโตขึ้น มันจะเป็นกวักมรกตดำด่างหรือเปล่า นี่คะ เนี่ยหัวเนี่ยปลูกโชโขดเนี่ย ไว้ในถางเนี่ย แล้วเขาก็งอกหน่อ ที่เห็นนี่คืองอกมาสองหน่อ ลองดูอันนี้สิ อันนี้เห็นไหม ใบดำคลิปใบแม่เขา แล้วใบลูกด่างๆลายๆ ดูจะเป็นดำด่างแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เลยเอามาผสมพันธุ์กับกวักเขียว เราชมตอนต่อไปนะคะ ว่ามันจะออกมา เป็นกวักมรกตเขียวด่าง หรือว่ากวักมรกต ดำด่างนะคะ มันต้องมีแหละมันต้องมีแหละเนี่ย อันนี้คือความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งของเรา ความสุขที่หาง่ายค่ะ ส่วนหนอกวักมรกตเนี่ยเราก็สั่งซื้อมากวักดำนี่สั่งมาทางออนไลน์นะคะ เนี่ยต้นแม่เขาจะมีแค่เนี้ย มีหัวมาประมาณนิ้วโป้แล้ว เรามาเลี้ยงแป๊บเดียวมันก็มันก็จะออกหน่อ แล้วเลี้ยงไว้ใน ไม้ใบด่างนะคะ เพื่อลุ้นด่างแล้วก็เลี้ยงโขด ใครสนใจอยากเลี้ยงน้องกวัก แบบเลี้ยงหัวกับลุ้นด่าง เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ลิงก์นี้ตรงปกค่ะ สั่งมาทางออนไลน์ค่ะ